สวัสดีครับผมปีโป้นะครับจากเพจมิตซูบิชิโปรดีดีปีโป้คลองเตยนะครับผมวันนี้เราจะมาพบกับกระบะแคปนะครับตัว จี ที ยกสูงนะครับว่าวันนี้เราตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่ด้านหน้ารถแล้วนะครับราคารถนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับสีขาวเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมอันนี้นะครับเราก็จะมีตัวอักษรนะครับ Triton นะครับผม ตัดกับสีขาวนะครับตามด้วยกระจังหน้านะครับผมเป็นสีดำครับดูดุมากขึ้นนะครับมาพร้อมกับป้าย Ralliart นะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นกันชนหน้า อาร์ บี เอส นะครับแล้วก็จะมีหูแดงแล้วพร้อมกับไฟ daylight นะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างต่อเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะมีกรอบไฟหน้าด้วยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยซุ้มล้อนะครับดูไหมครับดูสปอร์ตครับผม แล้วก็ตามด้วยแม็กนะครับขอบสิบแปด นี่ครับแบบว้าวๆนะครับจะมีปั๊ม Brembo นะครับฝาครอบครับผม แล้วก็ตามด้วยกันสาดครับผมนะครับดูสวยงามนะครับต่อด้วยเบ้ามือจับลาย Kevlar นะครับ แล้วก็มี styling bar นะครับผมดูดุดันบึกบึนมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาด้วยสติกเกอร์นะครับ Triton นะครับสติกเกอร์ตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกลายได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ครับผมเราก็มาอยู่กับด้านหลังแล้วนะครับก็จะมีกรอบไฟท้ายนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ แล้วก็มีป้าย Ralliart ครับผมกระบะ liner นะครับผมแล้วก็กันชนหลัง นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อเลยนะครับ ภายในของเราจะเป็นพวงมาลัยหนังนะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันฟังก์ชันนะครับ ที่ดูว้าวๆนะครับก็จะมีกล้องมองภาพรอบคันด้วยนะครับ ส่วนวิทยุนะครับ จะรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี นะครับผม แอร์เราจะเป็น แอร์ Auto นะครับผม แล้วก็หัวเกียร์จะเป็นหัวเกียร์หนังนะครับแล้วก็พิเศษก็คือจะมี Stop and Go ด้วยนะครับ แล้วก็ของเราจะมีกล้องหน้ารถด้วยครับผม ไว้บันทึกหน้านะครับเบาะเราก็จะเป็นเบาะหนังนะครับครับดูหรูหราและมีมิติครับผมเราก็ได้รับชมไปแล้วนะครับกับกระบะตัว จี ที ยกสูงนะครับว่าเราตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง สวยไหมครับตัวยกสูงก็หล่อได้นะครับตัวแคปถ้าสนใจแต่งแบบนี้นะครับก็โทรเบอร์ปีโป้นะครับศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ สอง แปด เก้า หก สามหรือไลน์ด้านล่างนะผมเอายังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.